หนีลูกออกเดท ตอบย้ำขาเตียง 7 ปี คนโสดอิจฉาคู่รักดาราดังมีลูกแล้วออกหนีลูกออกเดท แต่งานนี้ 7 ปีก็ยังรักไม่เก่าเลย ลูกสองแล้วแต่ความน่ารักความหวานก็ไม่ให้กันไม่มีลดลงน้อยลงเลยไปสำหรับคู่รักกุ๊บกิ๊บสุนันทรธาหลังมีแต่งงานกับครอบครัวด้วยมานานกว่า 7 ปีแล้วแต่ขาเตียงก็ยังแข็งแรงมั่นคงอยู่ และกับล่าสุดกุ๊บกิ๊บก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักควงสามีสุดเฟรมมีหนีลูกสาวออกมาเดทที่เดินคู่กัน และคลิปนี้ก็จะถ่ายลงรูปคู่พูดคุยกันอย่างมุ้งมิ้ง พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าเล่าถึงเรื่องราวความรักว่าสามีภรรยาควรใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างที่ลึกซึ้ง มีเวลาได้ใจกันเรียก ใจกันพูดคุยกันโอบกอดกันและบอกรักกันและเห็นคุณค่าของกันและกันแล้วนะคะ และเดทกันครั้งนี้ก็ดีชอบมากๆและคุยกันนะคะ และถึงสามีก็ไม่ค่อยมีเวลาและไม่ค่อยได้ลงคลิปประมาณเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ใจและเปิดใจเสมอ เราก็โชคดีที่มีกันและกันซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ